สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง ดับเบิลยู ที สองสี่หก นะครับสำหรับคลิปนี้เราจะมาแนะนำหนังน่าดูทั้งห้าเรื่องว่าจะมีเรื่องไหนน่าดูกันบ้าง หากข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับถ้าหากทุกท่านพร้อมแล้วเราไปติดตามรับชมกันเลยครับ
今すぐにでも。
อันดับที่หนึ่งรถด่วนขบวนนรกเล่าถึงความขัดแย้งทางทหารที่เป็นการต่อสู้ระหว่างสาธารณรัฐจีนและจักรวรรดิญี่ปุ่นที่บานปลายกลายเป็นสมรภูมิที่รุนแรงที่สุดในช่วงสมัยสงครามโลกครั้งที่สองและสร้างผลกระทบมาถึงประชาชนทุกชนชั้นรวมถึงเหล่านายช่างรถไฟสถานีหลิงเฉินที่นำโดยหงจินไห่ที่ยอมเสียสละชีวิตตนมาเป็นผู้นำเข้าปล้นคลังสินค้าของกองทัพญี่ปุ่นจึงทำให้ญี่ปุ่นต้องส่งตัวฟูจิวาระมากำจัดพวกเขาและเข้าโจมตีกองทัพทหารจีนให้ยอมสีโลลาบทำให้หงจินไห่ต้องหาแนวทางในการป้องกันและจู่โจมกลับเพื่อพลิกสถานการณ์ชี้เป็นชี้ตายในครั้งนี้
畜生！
อันดับที่สองที่สามสี่ยักษ์เหล็กประจัญบานโดยหนังเล่าถึงช่วงสมัยสงครามโลกครั้งที่สองเป็นเรื่องราวของนายทหารหนุ่มรัสเซียอย่างนิโคลัสอีวิสกี้ที่ถูกจับเป็นเชลยในค่ายกักกันของนาซีเยอรมันจากการพ่ายแพ้ในสนามรบทำให้เขาต้องสูญเสียเพื่อนทหารไปมากมายแต่แล้ววันหนึ่งเขาก็ได้ถูกบีบบังคับให้ซ่อมรถถังที่สามสี่เพื่อใช้ในการซ้อมรบอย่างไม่เต็มใจรวมทั้งยังต้องหาพลขับประจำรถถังเขาได้เลือกผู้ช่วยที่เป็นทหารรัสเซียอีกสามคนด้วยความฉลาดและความแค้นต่อเพื่อนทหารที่ตายไปดันเขาจึงได้นำรถถังที่สามสี่ที่ผ่านการซ่อมแล้วมาใช้เป็นเครื่องมือในการหลบหนีจากค่ายเชลยและนำมาสู้กับพวกเยอรมันอันดับที่สามประจันบานอสูรเวหาในช่วงสมัยสงครามโลกครั้งที่สองกัปตันมอสกาเลตได้เข้าร่วมกลุ่มกับลูกเรือชายล้วนประจำเครื่องบินทิ้งระเบิด บี หนึ่งเจ็ด พร้อมพัสดุลับสุดยอด แต่เมื่อมีผู้หญิงในเที่ยวบินเหล่าลูกเรือทหารชาย จะทดสอบการเคลื่อนไหวของเธอ โดยเธอไม่ทันระวังตัวทุกครั้ง แต่ความเฉลียวฉลาดของเธอก็เอาชนะพวกเขามาได้เสมอ แต่เหตุการณ์แปลกๆ และปมเบื้องหลังของเธอกลับกระตุ้นทำให้เกิดความหวาดระแวงต่อภารกิจที่แท้จริงของเธอ โดยเธอหารู้ไม่ว่าตอนนี้มีสิ่งที่น่ากลัวมากกว่านั้น บางอย่างที่ซุกซ่อนอยู่ในเงามืดกำลังจะฉีกสะบัดที่ใจกลางเครื่องในระหว่างการถูกซุ่มโจมตีทางอากาศที่กำลังจะเกิดขึ้น ประกอบกับความชั่วร้ายที่ซ่อนเร้นอยู่ภายใน เธอต้องก้าวพ้นขีดจำกัดของตัวเองเพื่อช่วยเหลือชีวิตลูกเรือผู้เคราะห์ร้าย และปกป้องพัสดุด้วยชีวิต
Irregularity started with that package.
You have no idea how far I'll go!
How did you get up here?
อันดับที่สี่สิสู้เฒ่ามหากาพย์เล่าถึงอดีตหน่วยทหารคอมมานโดในตำนานและนักขุดทองที่ค้นพบขุมทองในพื้นที่อันรกร้างในระหว่างที่เขากำลังพยายามที่จะนำทองไปขายในเมือง เขาได้พบกับเหล่าทหารนาซีที่นำโดยเจ้าหน้าที่หน่วย เอส เอส จอมโหดที่ต้องการครอบครองทองทั้งหมดทำให้เขาต้องต่อสู้อย่างสุดชีวิตเพื่อปกป้องทองคำจากกลุ่มทหารนาซีเหล่านี้
This is about not giving up. We have a word for that in Finland.
December nineteen forty-four. The Western Front was finally ours.
อันดับที่ห้า ยุทธการโค่นแผนนาซีเป็นเรื่องราวของทหารกลุ่มหนึ่งในช่วงสมัยสงครามโลกครั้งที่สองที่พลัดหลงเข้าไปอยู่ในแนวข้าศึก ซึ่งที่นั่นทำให้พวกเขาได้ล่วงรู้ถึงแผนการลับของฮิตเลอร์ที่กำลังสร้างระเบิดมหาประลัยดังนั้นชะตากรรมของสงครามในครั้งนี้จึงตกอยู่ในมือของพวกเขาในการพยายามเข้าขัดขวางและทำลายแผนการชั่วร้ายของนาซีให้จงได้